Welcome to Motor Legend วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก นั่นคือ BYD Sealion 8 SUV รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ BYD ตั้งใจพัฒนาขึ้นเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์พลังงานสะอาด หากพูดถึงชื่อ BYD หลายคนคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลก และ Sealion Series ก็ถือเป็นตระกูลที่ BYD ตั้งใจทำออกมาเพื่อเจาะตลาด SUV ขนาดกลางถึงใหญ่ Sealion 8 SUV รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเรือธงของค่ายในด้าน SUV ครอบครัวที่ผสมผสานความหรูหราความสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน ดีไซน์ภายนอกของ Sealion 8 SUV แค่เพียงแรกเห็นก็สะกดทุกสายตา เส้นสายตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากความโฉบเฉี่ยวของสัตว์ทะเลผสมผสานกับความแข็งแรงในแบบ SUV สมัยใหม่ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉพาะที่ให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกระจังหน้าปิดทึบแบบเรียบหรูที่สะท้อนเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้า 100%ส่วนด้านข้างเน้นความลู่ลมและสัดส่วนที่สมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสง่างาม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่เพิ่มบุคลิกที่มั่นใจและทรงพลัง ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายแบบ LED เชื่อมต่อเต็มแนวกว้างช่วยเพิ่มความรู้สึกแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน ห้องโดยสารของ Sealion 8 SUV ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายระดับพรีเมียม เบาะนั่งทั้ง 3 แถวกว้างขวาง และสามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมผสมผสานระหว่างหนังคุณภาพสูงและวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA ที่ทำให้รถพัฒนาไปตามกาลเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ระบบความบันเทิงจัดเต็มด้วยลำโพงคุณภาพสูงกระจายรอบห้องโดยสาร ให้เสียงคมชัดราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ และยังมีระบบไฟ Ambient Light ที่ปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์และโหมดการขับขี่ เพิ่มความหรูหราและบรรยากาศที่ผ่อนคลายทุกครั้งที่เดินทาง ในด้านสมรรถนะ Sealion 8 SUV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และรุ่นท็อปที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dual Motor รุ่นสูงสุดสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่เช่นนี้ แบตเตอรี่ที่ใช้คือแบตเตอรี่ Blade Battery อันเป็นเอกลักษณ์ของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งานยาวนาน รุ่นนี้มาพร้อมความจุแบตเตอรี่ที่ทำให้วิ่งได้ระยะทางกว่า 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังจาก 20%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 20-25 นาที ระบบความปลอดภัย Sealion 8 SUV ก็จัดเต็มไม่แพ้กันมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง ADAS ครบชุดเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมไปถึงกล้องรอบคันความละเอียดสูงที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมเบื้องต้นของ BYD Sealion 8 SUV รถไฟฟ้าที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของผู้ที่กำลังมองหา SUV ครอบครัวไฟฟ้าเต็มรูปแบบทั้งหรูหราทรงพลังและปลอดภัย เมื่อเราก้าวลึกเข้าไปในโลกของ BYD Sealion 8 SUV สิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่งในระดับเดียวกัน คือเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ BYD ได้ใส่มาเต็มรูปแบบรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียง SUV ไฟฟ้าแต่คือคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ที่ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบ BYD DiLink ที่พัฒนาขึ้นเองโดยบริษัทคือหัวใจสำคัญขององค์การเชื่อมต่อ ตัวระบบทำงานผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่กลางคอนโซล พร้อมด้วยอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว ผู้ใช้สามารถควบคุมทุกอย่างผ่านระบบนี้ ตั้งแต่การเปิดปิดระบบปรับอากาศ การควบคุมความบันเทิงไปจนถึงการตั้งค่าโหมดการขับขี่ ที่สำคัญ BYD Sealion 8 SUV ยังมาพร้อมกับผู้ช่วย AI อัจฉริยะที่สามารถรับคำสั่งเสียงในภาษาธรรมชาติ ผู้ขับเพียงพูดคำสั่งง่ายๆ เช่น อากาศร้อนเปิดแอร์ให้เย็นลง หรือพาฉันไปที่สถานีชาร์จที่ใกล้ที่สุด รถก็จะประมวลผลและปฏิบัติตามทันที ความสามารถนี้ช่วยลดการละสายตาจากถนน ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ Sealion 8 ภูมิใจนำเสนอคือระบบจอดรถอัตโนมัติ Intelligent Parking Assist ผู้ขับสามารถกดปุ่มหรือสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนเพื่อให้รถค้นหาช่องจอดและทำการจอดเองโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเมืองใหญ่ที่ที่จอดรถมีพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ยังสามารถเรียกรถให้ขับออกจากช่องจอดได้เอง เรียกว่ามีความสะดวกสบายแบบรถหรูระดับพรีเมียม เรื่องความปลอดภัยก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น Sealion 8 SUV มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS ที่ครบถ้วนเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถทำงานได้แม้ในการจราจรที่หนาแน่น รถสามารถหยุดและออกตัวตามรถคันหน้าได้โดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยให้รถอยู่ในเลนแม้ผู้ขับจะเผลอหลับตาเพียงเสี้ยววินาที ระบบตรวจจับการชนรอบทิศทาง 360 Degree Collision Detection ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เช่นบนทางแยก หรือเวลามีรถจักรยานยนต์แทรกเข้ามา ระบบจะเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อพบความเสี่ยง หากพูดถึงสมรรถนะการขับขี่จริง Sealion 8 SUV สร้างความประทับใจตั้งแต่การกดคันเร่งครั้งแรก แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าส่งออกมาอย่างทันใจ ทำให้การเร่งแซงบนถนนใหญ่ทำได้ง่ายดาย การขับในเมืองก็มีความคล่องตัวแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ส่วนการขับบนถนนต่างจังหวัดหรือเส้นทางยาวก็ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับทั้งความนุ่มสบายและความมั่นคงในการเข้าโค้ง Sealion 8 SUV ใช้ระบบกันสะเทือนอิสระที่ช่วยดูดซับแรงสะเทือนจากถนนได้ดี ผู้โดยสารในแถวที่ 3 ยังคงรู้สึกสบาย ไม่เกิดอาการโยนตัวที่รุนแรงเหมือน SUV บางรุ่น ในด้านพลังงาน Sealion 8 SUV มาพร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่น Eco Comfort Sport และ Snow ผู้ขับสามารถเลือกให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสภาพอากาศจริง เช่นโหมด Eco จะช่วยประหยัดพลังงานมากที่สุด เหมาะกับการวิ่งในเมืองส่วนโหมดสปอร์ตจะรีดสมรรถนะออกมาเต็มที่ตอบโจทย์คนที่ชอบการขับขี่เร้าใจ การชาร์จพลังงานก็เป็นจุดแข็งของรุ่นนี้ ด้วยระบบ Fast Charging ที่รองรับกำลังไฟสูงสามารถชาร์จจาก 20%ถึง 80%ได้ในเวลาเพียงประมาณ 20 นาทีเท่านั้นช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางไกลอย่างมาก และที่สำคัญคือ Sealion 8 SUV ยังรองรับระบบ V2L Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟออกจากรถเพื่อใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก เช่นเครื่องชงกาแฟโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่เต็นท์ไฟฟ้าเมื่อตั้งแคมป์กลางแจ้ง หากมองในแง่การใช้งานจริง Sealion 8 SUV จึงไม่ใช่เพียงรถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ยังสามารถกลายเป็นพลังงานสำรองเคลื่อนที่ให้กับเจ้าของรถได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหรือแม้กระทั่งกรณีฉุกเฉินที่บ้านไฟฟ้าดับ รถก็สามารถช่วยจ่ายไฟได้ชั่วคราว ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า BYD ไม่ได้พัฒนา Sealion 8 SUV มาเพียงเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งในตลาด แต่เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ของ SUV ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับโลก